ฆาตกรค่อนข้างฉลาด เพราะในแต่ละโรงแรมที่เขาเข้าพัก เขามักจะใช้ชื่อปลอมและชื่อไม่ซ้ำกันเลย แม้แต่ชื่อเดียว แต่ในโรงแรมแห่งหนึ่ง เขาก็เคยพลาดใช้ชื่อจริงของตัวเอง และจากการสืบจากทางทะเบียนราษฎร์ก็มีเพียงแค่ชื่อเดียวเท่านั้น ที่มีตัวตนอยู่จริง ชื่อนั้นก็คือสมคิดพุ่มพวง สมคิดโดนบุกรวบตัวได้ที่บ้านของอดีตภรรยา ในจังหวัดชัยภูมิ ตำรวจพบหลักฐานเป็นทรัพย์สินมีค่าของเหยื่อจากแทบทุกคดีที่เขาได้ก่อ ศาลได้ตัดสินจำคุกตลอดชีวิตนายสมคิดพุ่มพวง หรือคิดเดอะริปเปอร์ ในภายหลังสมคิดได้ถูกขนานนามว่าคิดเดอะริปเปอร์เพราะพฤติกรรมของเขาจากการล่าเหยื่อหญิงสาวขายบริการ ซึ่งไปละม้ายคล้ายคลึงกับแจ็คเดอะริปเปอร์ ฆาตกรในตำนาน ที่ออกฆาตกรรมเหยื่อหญิงสาวที่ขายบริการทางเพศ